สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับชาว แอล ที Life ตอนนี้นะฮะผมมีทริคเด็ดในการจดชื่อเว็บให้เป็นภาษาไทยนะฮะ บางคนเคยเห็นชื่อเว็บที่เป็นภาษาไทยฮะ แต่ไม่รู้ว่าจดยังไง อย่างเช่น ดับเบิลยู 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 ชื่อเว็บ อย่างเงี้ยครับ ซึ่งชื่อตรงเนี้ย ถ้าเราพิมพ์เป็นภาษาไทยโดยตรงมันจะไม่ได้ครับ แล้วทีนี้มันทำยังไงอ่ะ อ่า ทำไงอ่ะ ครับ ผมก็เลยมีวิธีมาสอนนะฮะสำหรับการจดโดเมน เป็นชื่อแบบภาษาไทยนะฮะ ขั้นตอนแรกเลยเราต้องถอดรหัสก่อนครับ ถอดจากตัวหนังสือภาษาไทยธรรมดา ให้เปลี่ยนเป็นโค้ดแบบพิเศษครับ ชื่อว่า PunyCode นะฮะ ซึ่งสามารถเข้าได้ทางลิงก์ตรงคำอธิบายของวิดีโอฮะ ผมลงลิงก์ไว้ให้ สามารถเข้าไปดูได้นะฮะ ตอนนี้เรามาลองเข้ารหัสกันดูดีกว่า สมมติผมพิมพ์ไปว่าชื่อเว็บใช่ไหมครับ ชื่อเว็บ แล้วก็กดตรง normal text to PunyCode แล้วก็รอมันเข้ารหัสฮะ นี่เสร็จแล้ว ครับ รหัสที่เข้าที่เข้ารหัสเสร็จจะเป็นในรูปแบบ เอ็กซ์ เอ็น แล้วก็มีขีดขีดนะฮะ ซึ่งตรงนี้คือรหัสที่เราได้มาสำหรับเราจะเอาไปใช้ยังไงใช่ไหมฮะ สมมุติเราอยากจะจดโดเมนเว็บหนึ่ง เราก็ผมยกยกตัวอย่างเป็น cat hosting นะฮะ เราสามารถเอาชื่อนี้ไปตรวจสอบได้ว่าว่างหรือไม่นะครับ ตอนแรก ตอนแรกมันเป็นตัวหนังสืออย่างนี้ แต่พอเราเอาไปเข้าในคอม มันจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้เรา แล้วก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราพิมพ์ภาษาไทยนะฮะ พิมพ์ภาษาไทยอย่างนี้ลงไปนะฮะ คอมมันก็จะรู้จักใน ในรูปแบบโค้ดแบบนี้นะฮะ โค้ดแบบนี้ ครับ หลักๆก็คือเราต้องเปลี่ยนตัวหนังสือภาษาไทย เปลี่ยนให้เป็น PunyCode แล้วก็เอาตรงภาษาอังกฤษตรงนี้ฮะ ไปจดโดเมน จดชื่อเว็บกับพวกที่รับจดต่างๆฮะ จะเป็นปีสองร้อย ปีสามร้อย อะไรก็ว่าไป เพราะว่าการจดชื่อเว็บนะฮะ ถ้าเราใส่เป็นภาษาไทยลงไปอย่างเดียวเนี่ย มันไม่ได้ครับ เพราะว่ามันกำหนดว่าต้องเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียว ทีนี้ เราก็ต้องเปลี่ยนภาษาไทยให้เป็นอังกฤษ ซึ่งรหัส PunyCode นะฮะ กับเบราว์เซอร์มันสามารถเปลี่ยนกลับไปหากันได้ฮะ ซึ่งมันจะเข้าใจตรงกันว่าตัวหนังสือภาษาอังกฤษแบบเนี้ย แบบเนี้ย มันหมายถึงคำว่าชื่อเว็บแบบนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเราจดโดเมนแล้วเราก็สามารถเข้าเข้าเว็บเราผ่านทาง แบบนี้ก็ได้ฮะ เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ แบบนี้ กับ พิมพ์เป็นภาษาไทย นี่นะฮะ ชื่อเว็บ ซึ่งมันก็คือเว็บเดียวกันนะฮะ ครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจหรือว่าติดขัดตรงไหนนะฮะ สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะฮะ แล้วก็ฝากผลงานด้วยนะฮะ สำหรับเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอล สาม ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ครับผม สวัสดีครับ